สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณระดา คุณอ้ำนะคะ คุณชราทิพย์ค่ะ พี่กันมาแล้วค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อดีๆมาฝากกันค่ะ ตามสัญญาของอาทิตย์นี้ค่ะ ที่พี่กันบอกว่ากำลังเตรียมคอนเทนต์ในเรื่องของ ยาคุมกำเนิดในแม่ให้นมค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกไหมคะ ใครเคยดูไลฟ์พี่กันหรือยังนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ไลฟ์สดนี้ให้กับพี่กันด้วยนะคะ เราจะได้แบ่งปันความรู้ดีๆค่ะ ไปให้ถึงคุณแม่ที่กำลังอยากรู้หรือว่ากำลังมีปัญหานะคะคุมกำเนิดวิธีไหนกันอยู่บ้างตอนนี้นะคะ คุณแม่ที่กำลังให้นมลูก หรือว่าคุณแม่ที่ไม่ได้ให้นมลูก คุมกำเนิดด้วยวิธีไหนนะคะ บอกพี่กันบ้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวคราวต่อไปพี่กันจะได้ไลฟ์ให้ตรงกับที่คุณแม่คุมกำเนิดกันอยู่ค่ะ วันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะกินยาคุมค่อนข้างหลายท่านนะคะ ก็เลยเอาเรื่องของยาคุมกำเนิดมาฝากก่อนค่ะ สวัสดี150ท่านค่ะ อ๋อ มีคนบอกว่ายังไม่ได้กินยาคุมกำเนิดรอประจำเดือนมาเองนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบด้วยแหละว่าทำแบบนี้ดีไหมนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วการคุมกำเนิดในแม่ให้นมนะคะ ก็คือมีหลายอย่างนะคะ คือหนึ่งก็คือแน่นอนถ้ามีลูกพอแล้วก็คือเรื่องของการทำหมันนะคะ ถ้ายังไม่มีลูกไม่พอก็จะเป็นเรื่องของการคุมกำเนิดโดยการใช้ฮอร์โมน การใช้ฮอร์โมนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ฝังยาคุมนะคะ ฉีดยาคุมแล้วก็กินยาคุมนะคะ ส่วนไม่ใช้ฮอร์โมนก็คือของห่วงอนามัย เรื่องของห่วงอนามัยนะคะ ทีนี้ที่มักมีปัญหาก็คือวันนี้ที่พี่กันเลือกประเด็นเรื่องของยาคุมกำเนิดมาพูดให้ฟังค่ะว่าเฮ้ยแม่ให้นมนะคะ จะกินยาคุมกำเนิด อะไรบ้าง มียี่ห้อไหนบ้างในท้องตลาดไทยนะคะ แล้วต้องกินตอนไหนกินยังไงรอเมนมาก่อนไหม หรือว่ากินได้เลยนะคะ แล้วเฮ้ยกินยาคุมกำเนิดแล้วมีเลือดออกกระปิดกระปอยเนี่ยต้องทำยังไงทำไมถึงมีเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะ คลิปนี้นะคะไลฟ์นี้นะคะพี่กันก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ยาคุมกำเนิดก่อนเลยว่ามีกี่ชนิดนะคะ สวัสดี180ท่านนะคะยาเม็ดคุมกำเนิดมี2แบบคือยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวม แล้วก็ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยว ทีนี้ที่คุณแม่ให้นมควรจะรับประทานนะคะ ก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยว เนื่องจากว่านะคะจะไม่ทำให้ปริมาณน้ำนมลดลงหรือว่าหดลงนะคะ ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยวคือมีฮอร์โมนนะคะเจตินเนี่ยอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเอสโตรเจนรวมนะคะ ก็สรุปก็คือเป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะที่แม่ให้นมต้องกินนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วฮอร์โมนที่ยาคุมกำเนิดที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยวเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณจะมีแผงหนึ่ง28 เม็ดนะคะ สำหรับข้อพึงระวังในคุณแม่ที่กินยาคุมฮอร์โมนเดี่ยวมีอะไรบ้างนะคะยาคุมฮอร์โมนเดี่ยวนี้นะคะจะมี คุณแม่จะต้องห้ามลืมกินยาและต้องกินยาในเวลาเดิมๆไม่ห่าง3ชั่วโมงหมายความว่าเคยกิน2ทุ่มถ้ามากิน5ทุ่มจะทำให้ประสิทธิภาพการคุมกำเนิดนั้นไม่ดีค่ะคุณแม่จะต้องกินยาคุมกำเนิดในช่วงเวลาเดิมๆของทุกวันนะคะสำหรับการกินยาคุมแบบเม็ดนะคะ ยาคุมแบบเม็ดมีอะไรบ้างในท้องตลาดตอนนี้นะคะพี่กัลเนี่ยรู้จัก3ยี่ห้อนี้ถ้าพี่กัลหาข้อมูลแล้วมีไม่ครบคุณแม่บอกพี่กัลได้นะคะหรือว่าผู้ที่รู้บอกพี่กัลได้นะคะยาคุมสำหรับแม่ให้นมที่มีขายตามท้องตลาดที่เป็น ฮอร์โมนเดี่ยวนะคะก็คือมีเอ็กลูตอนเดลิตอนซีลาเซตค่ะใครกินตัวไหนกันอยู่บ้างแล้วมีผลข้างเคียงยังไงก็มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้อาการข้างเคียงส่วนใหญ่ของยาเม็ดคุมกำเนิดที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะคะที่มีโปรเจสตินอย่างเดียวเนี่ยจะมีเรื่องของมีเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะ ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอหรือบางคนไม่มีประจำเดือนเลย นี่คือผลข้างเคียงนะคะของคุณแม่ที่กินยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยวใครกำลังมีปัญหาบ้างไหมคะเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะแล้วกินตัวไหนอยู่นะคะแจ้งพี่กัลได้นะคะ ทีนี้เรา แล้วยาคุมประเภทที่2พูดก่อนเลยยาคุมประเภทที่2ก็คือยาคุมฮอร์โมนรวมท่านใดที่กินยาคุมกำเนิดแล้วน้ำนมหดให้กลับไปดูนะคะว่าตัวเองกินยาคุมยี่ห้ออะไรอยู่นะคะมีฮอร์โมนรวมหรือเปล่านะคะคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะยาคุมชนิดนี้นะคะก็คือ จริงๆแล้วเขาไม่แนะนำให้แม่ให้นมกินเพราะน้ำนมมันจะหดแต่ถามว่ากินได้ไหม ถ้าคุณแม่นะคะ น้ำนมมาดีแล้วนะคะหลังคลอดเกิน6เดือนไปแล้วนะคะพี่กัลถ้าแม่จำเป็นต้องกินเพราะว่ากินฮอร์โมนเดี่ยวแล้วมีภาวะแทรกซ้อนเยอะจะต้องกลับมากินฮอร์โมนรวมถ้าลูกอายุ6เดือนไปแล้วก็กินได้ค่ะเพราะเป็นช่วงที่ น้ำนมแม่จะอยู่ตัวแล้วนะคะแม่ก็สามารถกินได้แต่ขอเป็นหลังที่ลูกอายุ6เดือนนะคะแต่ถ้ากินฮอร์โมนเดี่ยวได้ก็กินฮอร์โมนเดี่ยวยาวไปนะคะ แล้วทีนี้นะคะคุณแม่ที่กินฮอร์โมนเดี่ยวจะกินยังไงกินยาคุมเมื่อไหร่สงสัยกันไหมคะบางคนบอกเฮ้ยหนูคลอดลูกเนี่ยแม่ให้นมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่มีประจำเดือนแล้วจะกินตอนไหนนะคะ คือโดยปกติแล้วเรานะคะก็จะห้ามคุณแม่หลังคลอดมีเพศสัมพันธ์จนกว่าจะตรวจหลังคลอดหรือประมาณ45วันนะคะที่เราจะตรวจหลังคลอดเนาะ พี่กัลก็เหมารวมไปว่าคุณแม่เชื่อคุณหมอนะคะคือไม่มีเพศสัมพันธ์ใน45วันแรกหลังคลอดเนาะ เราจะเริ่มกินตอนไหนถ้าคุณแม่มีประจำเดือนในคุณแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่หรือคุณแม่หลังคลอดปกติแล้วมีประจำเดือนนะคะ ก็คือให้กิน 1-5 วันแรกของการมีประจำเดือนค่ะนะคะแต่ถ้าคุณแม่ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วไม่มีประจำเดือนสิคะจะกินตอนไหนนี่คือปัญหาที่คุณแม่หลายท่านสงสัยบางคนรอประจำเดือนมารอไปรอมาจ้ามีท้องอีกหนึ่งท้องเพราะไม่ได้กินยาคุมเนี่ยแหละค่ะพี่กัลจะบอกเลยว่า ให้คุณแม่ตรวจหลังคลอดเสร็จแล้วคุณแม่ ถ้าคุณแม่ต้องไม่มีเพศสัมพันธ์กับสามีนะคะ ตรวจหลังคลอดเสร็จนะคะ ก็ปรึกษาคุณหมอเรื่องกินยาคุม แล้วก็กินยาคุมกำเนิด ได้เลยนะคะ เริ่มคืนวันที่กลับมาจากตรวจหลังคลอดเลย ให้คุณแม่ซื้อไว้ก่อนหน้านั้นนะ แล้วทีนี้พอกินยาคุมกำเนิดเสร็จ ตรวจหลังคลอดเสร็จสมมุติว่าจะมีเพศสัมพันธ์กับสามี ถ้าเพิ่งกินยาคุมกำเนิดไป1เม็ดพี่กัลแนะนำว่าให้คุณแม่คุมกำเนิดด้วยวิธีการอื่นก่อนนะคะ อาจจะเป็นการใส่ถุงยางอนามัยนะคะ เนื่องจากว่า ไม่ใช่อาจแนะนำเป็นการใช้ถุงยางอนามัยเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นการหลังข้างนอกมันไม่ประสิทธิภาพมันไม่สูงเท่ากับการใส่ถุงยางหรือว่ากินยาเนาะ เนื่องจากว่าการกินยาคุมกำเนิดนะคะ จะออกฤทธิ์ดีนะคะ ก็คือหลังจากกินประมาณ 5-6 เม็ดไปแล้ว พี่กัลก็แนะนำว่าให้คุณแม่ ถ้ากินยาคุมกำเนิดยังไม่ถึง7เม็ด แล้วเผอิญจะมีเพศสัมพันธ์กับสามีให้ใช้วิธีการใส่ถุงยางอนามัยนะคะ แต่ถ้ากินครบ7เม็ดแล้ว สม่ำเสมอ ตามเวลาเดิมๆนะคะ ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์กับสามีโดยไม่ต้องป้องกันวิธีอื่นเลยนะคะ ก็คือกินยาคุมยาวไปค่ะนะคะ แต่เผอิญว่าวันหนึ่งคุณแม่ยังไม่เคยคุมอย่างมีหลายท่านพี่กัลรู้เลยว่ามีหลายท่านที่ยังตรวจหลังคลอดแล้วและยังไม่ได้คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นเพราะว่าเผอิญให้นมลูกแล้วไม่มีประจำเดือนแล้วรอให้ประจำเดือนมานะคะ ในคุณแม่ที่สมมติว่าหลังคลอด4เดือนไปแล้ว ยังไม่ได้กินยาคุมกำเนิดแล้วจะมาเริ่มกิน แนะนำว่านะคะคือ ถ้าคุณแม่ที่ไม่มีเพศสัมพันธ์ให้ทำเหมือนหลังกินหลังคลอดคือกินทันทีแล้วก็คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นก่อน7วันนะคะ แต่ถ้าคุณแม่มีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว ถึงแม้ว่าไม่มีประจำเดือน คุณแม่ก็มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ แนะนำว่าให้คุณแม่ซื้อแผ่นตรวจการตั้งครรภ์มาตรวจก่อน และตรวจครั้งที่1ไม่ท้อง อย่าพึ่งดีใจแล้วกินยาคุมกำเนิดเลยนะคะ ให้คุณแม่ระหว่างนี้ให้รออีก 3-4 สัปดาห์ค่ะ แล้วตรวจซ้ำ แล้วตรวจซ้ำ ถ้าไม่ท้องถึงจะกินยาคุมกำเนิดเม็ดที่1ได้ ระหว่าง 3-4 สัปดาห์ที่รอเนี่ย ถ้ามีเพศสัมพันธ์กับสามีต้อง ใช้วิธีการใส่ถุงยางอนามัยนะคะ แต่ถ้าจะแบบว่า คือฉันอยากกินแล้วฉันกลัวท้อง อยากเอาเร็วก็แนะนำว่าไปตรวจกับคุณหมอเลย ไปหาคุณหมอเลย เพื่อจะได้ตรวจว่าท้องหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าไม่ท้องก็จะได้กินยาคุมกำเนิดเลยนะ ถ้าไม่อยากรอ 3-4 สัปดาห์ค่ะ สวัสดี 241 ท่านนะคะนี่พอจะเข้าใจวิธีการกินแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราควรจะกินยังไงเนาะ ส่วนยาที่คุณแม่ให้นมกินนะคะ จะเป็นยาคุม 28 เม็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีลาเซต เดลิตอน เอ็กลูตอนนะคะ คุณแม่ก็กินเรียงตามลูกศรเลยนะ28 เม็ดไม่มีหยุดติดต่อกันนะคะซึ่ง ผลข้างเคียงของมันส่วนใหญ่คือจะมีประจำเดือนกระปิดกระปอยหรือประจำเดือนไม่มานะคะประจำเดือนไม่มาก็ประจำเดือนกระปิดกระปอยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณ3แผงแรกหรือ3เดือนแรกนะคะก็อาจจะ ทำใจยอมรับไปก่อนนะช่วง3เดือนแรกนะ ทีนี้พอ3เดือนแล้วยังมีอยู่ ยังมีอยู่ทำยังไงนะคะก่อนอื่นกลับไปดูว่าเรากินยาคุมกำเนิดนั้น ตรงเวลาหรือเปล่าเคยกิน3ทุ่มกิน3ทุ่มหรือเปล่าหรือว่าคาดเคลื่อนเกิน3ชั่วโมงถ้าคาดเคลื่อนเกิน3ชั่วโมงนะคะ จะส่งผลให้มีเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยหรือมีโอกาสตั้งครรภ์นั่นเองค่ะดังนั้นคุณแม่ถ้ามีเลือดออกกระปิดกระปอยเนี่ยคุณแม่อาจจะต้องซื้อแผ่นตรวจการตั้งครรภ์ลองมาตรวจก่อนเลยนะคะว่าเฮ้ยมันเลือดออกกระปิดกระปอยจากการตั้งครรภ์หรือเปล่า เน้นย้ำอีกทีแม่ที่กินยาคุมกำเนิด ฮอร์โมนเดี่ยวเอ็กลูตอนเดซิตอนซีลาเซตให้กินยาคุมกำเนิดในช่วงเวลาเดิมๆนะคะทุกวัน เพื่อป้องกันการมีปัญหาเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยและการกินเพื่อประสิทธิภาพในการคุมกำเนิด ที่ดีนะคะเราถึงให้กินช่วงเวลาเดิมๆเนาะ ทีนี้ มันมีอีกอย่างหนึ่งกรณีที่แม่กินยาคุมกำเนิดฮอร์โมนเดี่ยวแล้วมีเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะกินตัวเอ็กลูตอนกับเดซิตอนเดลิตอนนะคะแล้วเผอิญมีเลือดออกกระปิดกระปอยหน้ามันสิวขึ้นขนดกใครเป็นไหมคะ ถ้าเป็นนะคะแนะนำว่าให้เปลี่ยนไปกินตัวซีลาเซตนะคะซีลาเซตเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนโปรเจสติน เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่3จะมีโอกาสจะมีผลที่ ข้างเคียงเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยหรือว่าสิวขนดกหน้ามันเนี่ยน้อยนะคะให้เปลี่ยนไปกินซีลาเซตนะคะ